ป๊าดปลานิล
กัดแขวติโอ้นี่อาบน้ำให้กล้วยครับเนี่ย
ครับแล้วว่าดีครับตรงๆไปตรงเข้าไป
พ่อเลี้ยงอยู่ล่ะครับพี่รองครับ ควายแม่นเลี้ยงไว้มันก็ออกลูกออกเต้าได้ ลูกมันออกมาจั่งขายปีละตัวสองตัวไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ธนาคารเดินดินครับผม
ออกก็ได้พี่บอยออกตัวผู้มันตัวนึงมันสิขายได้จักบาทแล้วซุ่มตัวผู้ครับ ที่ซื้อไปกับเสียเกียรติเอาออกลูกก็ได้ครับ <coughs> ใบบัวใบบกอะ <coughs> เสียต่อเนาะจะมีแต่ควายงามๆแหมใหญ่ๆงามเนาะของเสียต่อแหม
เดี๋ยวมีโอกาสไปกาฬสินธุ์สิไปยามพ่ออยู่ครับ หาโอกาสว่างดีๆสิไปกินปลาเขื่อนนำพ่อนำพี่รองอยู่ครับ ไปยามใดมีแต่ฟ้าวก็เลยบ่ได้แวะจักเทื่อ
บางเดือนที่แล้วครับก็เลยไปเมาเราไปขี่ควายตกควายมาน้ำพ่นก็ว่าสิไปเล่นน้ำอยู่ได้เสาร์นี่ครับ ครับครับหาเงินขึ้นบ้านใหม่ก่อนครับ ครับพี่บอย แล้วเดือนตุลาตัวก็สิขึ้นบ้านใหม่ส่งปีใหม่หรือหลังปีใหม่แล้วครับ ครับผม ไปกินปลากินปลาบรรยากาศดีๆครับ
ผมก็ว่าอยู่ครับ คือควายคือบ่ตำแรงปานใดคือหงายท้องขาชี้ปางงางซั้นดอก เอาคลิปพี่รองตกควายไปลงในเพจ คนหัวแตกซวดๆอยู่ครับ
เมาแหมมันมันสูนอีหลีพร้อมเดะนั่นครับ ไปขี่มันอยู่หมดมื้อเนาะ
มันเยอะเลยวันหลวง
ยังอีกแล้วบ่
เอาเอาเนื้อตักมาให้เนี่ย
อ่ะอีกแล้วครับพี่น้อง
ว่ามาเนื้อตักมาวันหลวงเบิ้งคุณ
เอาบ่ ว้าวว้าว
บรรยากาศบ้านพี่รองสุดยอดคักอีหลีเนาะครับเนาะ
ครับปลาธรรมศาสตร์เท่านี้ใส่ได้เกลือนี่ก็แซ่บแล้วบอกคำเดียวว่าไม่ต้องห่วงเลยล่ะ
อ่านเนาะเองเห็น
บอกคำเดียวว่าปลานี่มันแซ่บเลยนี่ครับเบิ้งไงครับตากล้องเขาเอามาเบิ้งไกลนะครับ นี่ครับผมนี่โอ้ยพวกเนี่ย
ผู้จับควายอันเสียสีน้ำตาลผู้ใดครับ ไปหาพี่ หลองมื้อนั้นคือบ่แม่นผู้นี้ครับผม